แซ่บ เปรี้ยว เค็มตามเผ็ดแร่มแร่ม แหมยิ่งพูดน้ำลายยิ่งจะไหล ลองดูสักคำสิครับ เออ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  อืมสักคำสิครับคุณพ่อ อืม
ไม่กินเว้ย
อืม
อืม
เฮ้ย มันยังไงวะถึงไม่กิน อร่อยจะตายปะ อืมกึบกึบ กึบกึบ
มันเปลืองอ่ะ
เอองั้นใจผมช่วยทำอย่างอื่นไหมครับ
ช่วยไปห่างๆได้ไหม
ได้ครับ
ยุ่งแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ที่มาเยี่ยมสำนักงานของผม ถ้าสนใจเรื่องคอนโดมิเนียมแล้วก็ ผมยินดีรับใช้ครับ
แตงโมน่ะก็มีหลักฐานมั่นคงอยู่แล้วล่ะ เรื่องอะไรจะต้องมาอยู่ในกล่องสูงๆอย่างนั้นด้วยล่ะ
เอ่อแต่ถ้าเปลี่ยนใจ คิดจะอยู่ในกล่องสูงๆอย่างวิภาพูดแล้วก็ โปรดบอกผมเป็นคนแรกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ
เอ่อไม่รังเกียจนะคะ
ขอโทษนะฮะ ถ้าผมมารบกวนคุณ
ไม่แล้วค่ะ
คือเอ่อผมได้ทราบจากวิภาว่าคุณมาพักผ่อนอยู่กับเขาเพราะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับครอบครัว เอ่อ ผมอยากจะเสนอว่าระหว่างที่คุณยังไม่กลับบ้านเนี่ย จะทำงานกับผมไหมครับ
งานอะไรคะ
เป็นผู้ช่วยผม ไม่ยากหรอกครับ ก็เหมือนเลขาแต่ดีกว่า เพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันคลี่คลาย หรือคุณนึกเบื่อก็เลิกได้
อืม คุณพรเทพก็เห็นใจเธอ เพราะถ้าอยู่ว่างๆไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็จะคิดมากไปอีก ตกลงค่ะ
เอาเชิญครับเชิญครับแทงเสียแต่เสียตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียไฮโลก็จะเปิดแล้วนะครับ ไฮโลของเราถูกต้องตามกฎหมายเชิญครับ ลุงลุงจะแทงหรือเปล่าลุง
ต่ำแล้ววะต่ำลูก
กูไม่แทงกูจะกลับไปแทงที่บ้านนะ
โธ่ที่บ้านของตายลุงเมื่อไรแทงก็ได้
กูไม่แทง
เชิญครับเชิญ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เจ้านายเจ้านายต้องแอบอ้วมา
อะไรวะไปก่อนเลยเสียมาวุ่นนะ
เฮ้ย ลูกมึงมากูเนี่ยอย่าบอดแหกไปหน่อยเลยนะ หนัง
ไอ้บุหา ไหนมึงบอกจะกลับตัวเรื่องอะไรอ่ะฮะพอมีลูกเต๋า ไอ้เต๋าเจ๊งเนี่ยรีบมากองเลย
อืม ฉันนั่งดูก็เฉยๆนะเตีย
ใช้พ่อมึงสิ
เฮ้ย เอาขวดนมมาฝากหรือเปล่าท่าน
รีบเข้ามาคุยเรื่องงานเรื่องมาเรื่องไฮโลวะ
โอ้โหใจเย็นๆเท่าแก เฮ้ยเชิญลูกชายโอ้ I'm sorry เชิญเตี่ยไอ้บุญห่อเนี่ยไปนั่งก่อนสิไป
เชิญนะครับเสียฮะเชิญไปนั่งซะก่อนเลยนะฮะเชิญครับเชิญครับเชิญ
เฮ้ยครู เอาไหมครู
เอาแทงเสียแทงเสีย
เอาหน่อยไหมครู
ไฮโลเราจะเปิดแล้วเชิญ
ไป
เชิญแทง
เชิญ จะเล่าอะไรดีครับเสียครับ
น้ำชา
ให้ลำซัก โทษครับโทษครับ เฮ้ยกูอยากตัวมาลงผ่าปากล่างเว้ย
มึงน่ะยัดยันเลย ไม่เคยจ่ายสักที
เฮ้ยคราวนี้กูจ่ายแน่นะแน่นะมึงนะ
แน่นะมึง
เฮ้ยกำนันมาเฮ้ยหา
เฮ้ย ไม่ต้องไปไหน เล่นต่อไป
จริงนะมึงนะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกูรับผิดชอบเอง เฮ้ย มึงเป็นเจ้ามือแทนหน่อยกูจะออกไปรับหน้า
เออ กูเหรอ ให้นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
มึงน่ะมึงละเป็น ฮัลโหลกำนัน โอ้ ลองไป How are you? อืม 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 Who that guy? ใคร
ตลาดอำเภอ
Hi. อืม
นี่เมียฉัน
Hi.
อืม
Sorry.
และฉันเสมียนอำเภอให้
โอ้ I see I see. Okay. เชิญ Please.
อืม
เชิญ Please.
ใจเย็นไว้
Good evening, ladies and gentlemen. ที่เชิญมาคืนนี้ก็มีเรื่องจะบอกว่า ต่อไปนี้ I จะเป็นคนจัดการทรัพย์สินทุกอย่างตามพินัยกรรม ข้าวทุกเกวียนในนาทั้งหมด ไม่แบ่งไปตามโรงสีเท่ากันอย่างที่พ่อเคยทำแต่จะแบ่งตามความพอใจของฉันเอง ใครจะได้ยังไง เท่าไร จะบอกทีหลัง และก็อยากจะร่วมมือกับทางกำนัน ปรับปรุงหมู่บ้าน ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้ สิ่งใดที่กำนันทำไม่ได้ Tell me tell me บอกผม I can do everything ผมทำได้ และทำได้ดีกว่ากำนันด้วย
อืม
ใจเย็น
อืมไม่ต้องอืม อืมจะไปเยี่ยว อืม
อ๋อ
อืมขอบใจ แต่อาคิดว่า
Why Why
ทำงานของเธอต่อไปเถอะ รักษาสมบัติของพ่อไว้ให้อยู่ซะก่อนเถอะ
เฮ้ยอย่าอยากโกสิ
อะไรวะ จริง อืม ตอนนี้จะเก็บไป ยังไม่จับ
Well
แต่ถ้าอาไปแล้วรู้ว่าเล่นกันอีกแล้วก็ จะจับไม่ไว้หน้าทุกคน แม้แต่พ่อของเธอถ้าเล่นก็จับ
Stop พ่อผมตายแล้วนี่
ตายแล้วก็จับวิญญาณ